ปราสาทโนนกู่ ปราสาทโนนกู่เป็นปราสาทที่ได้รับอิทธิพลมาจากขอมโบราณ โดยเป็นโบราณสถานขนาดเล็กก่อด้วยอิฐและหินทราย โดยสันนิษฐานว่าเป็นศิลปะแบบเขมรราวพุทธศตวรรษที่ 15 สร้างเป็นปราสาทหลังเดี่ยวตั้งบนฐานสูง ด้านหน้ามีวิหารหันเข้าหาปราสาทประธาน มีบรรณาลัยสององค์ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว มีซุ้มประตูเข้าออกทั้งทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตก โดยภายในบริเวณปราสาทได้ค้นพบวัตถุโบราณหลายชิ้น และได้นำไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพิมายเพื่อรักษาไว้เช่นกัน